องค์กรไม่แสวงผลกำไร World Economic Forum หรือ ดับเบิลยูอีเอฟ ของสวิตเซอร์แลนด์ เผยดัชนีความเหลื่อมล้ำทางเพศประจำปีนี้ พบว่าความพยายามของทั่วโลกในการลดช่องว่างระหว่างเพศ ทั้งในเรื่องรายได้และการมีส่วนร่วมในภาคแรงงาน ลดลงอย่างมากในปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ผู้ชายและผู้หญิงอาจมีความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจต่อไปอีก 170 ปี จนถึงปี 2629 หลังจากเมื่อปีที่แล้วดัชนีนี้คาดการณ์ว่าช่องว่างระหว่างเพศทั่วโลกอาจจะหมดไปภายใน 118 ปี กรรมการบริหารของ ดับเบิลยูอีเอฟ นางซาเดีย ซาฮีดีกล่าวว่า การคาดการณ์นี้ไม่ใช่ผลสรุปล่วงหน้า แต่สะท้อนถึงสถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับความคืบหน้าและการลงมือดำเนินการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเพศ ดัชนีดังกล่าวประเมินข้อมูลจากความก้าวหน้าในความเท่าเทียมทั้งในด้านการศึกษา สุขภาพและการดำรงชีวิต โอกาสทางเศรษฐกิจ และการสร้างอำนาจทางการเมืองซึ่งไอซ์แลนด์และฟินแลนด์มีความเท่าเทียมทางเพศสูงที่สุดในบรรดา 144 ประเทศที่ถูกสำรวจ ส่วนประเทศที่อยู่ในกลุ่มรั้งท้ายได้แก่เยเมน ซีเรีย ซาอุดิอาระเบีย และอิหร่าน